สวัสดีครับ ตอนแรกผมคิดว่า อาจจะไม่เข้าพวกเหมือนเพราะว่าทุกคนมี base จากสถาปนิกนะครับ แต่ผมไม่มี base แต่พอเจอพี่หนุ่มเมืองจันทร์ปุ๊บผมรู้สึกผมเข้าพวกมากกว่าเดิมนะครับ ก็งานที่ผมทำเนี่ยจะเป็นงานเกี่ยวกับ การออกแบบเอาวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นสินค้านะครับ ซึ่งทำมา 10 ปีไม่เคยรู้เลยว่าไอเนี่ยมันเรียกว่า upcycle เราเรียกตัวเองมาตลอดว่าการ reuse remake หรือ recycle ทุกคนจะเข้าใจว่าการเอาวัสดุเหลือใช้มาทำเนี่ยเรียก recycle ทั้งนั้นนะครับ ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นจนกระทั่ง ไม่กี่ปีคือปี 2 ปีมานี้เนี่ยมีคนเยอรมันมาบอกว่า ไอ้ที่ทำเนี่ยเอาไปแล้ว เรียกว่า upcycle นะครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นในตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยก็คือ เริ่มต้นเล็กๆ ด้วยการเอาเสื้อผ้าที่เหลือใช้ ในชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยแฟชั่นมันไปเร็วมากสมัยก่อนเนี่ยผมจะใช้กางเกงยีน เอวประมาณ 36 นะครับ แต่ว่าผมใส่ตัวผมเองเอว 28 ตอนนั้นนะครับ ก็ ยุคนั้นมันฮิตแบบนั้นนะครับ แล้วสักเอาไปละ โอเค แล้วผมก็เอากางเกงพวกนี้แหละมาทำเป็นสินค้านะครับ เป็นเสื้อนะครับ แล้วก็ เป็นชุดทำงาน จากชุดทำงานก็เป็นพวกกางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ตแล้วก็เนคไทนะครับ ก็มาออกแบบเป็นกระเป๋า ซึ่งเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งออกไปญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่า ตลาดเราอยู่ญี่ปุ่น ซึ่งตอนแรกออกแบบแฟชั่นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าซะมากกว่า แต่ว่าเรามองในอนาคตว่าถ้าเผื่อเป็นเสื้อผ้ามากๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่อง sizing ในการส่งออกในยุโรปหรือประเทศต่างๆ ก็เลยออกแบบเป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มมองวัสดุมากขึ้นนะครับ ก็จะมีพวกป้ายโฆษณาป้ายไวนิลนะครับ ซึ่งโรงหนังต่างๆเนี่ยที่เราเห็นแบรนด์ดังๆเนี่ยจะเป็น โรงหนังมีอยู่70 สาขา 75 สาขาทั่วประเทศ แต่ละสาขาเนี่ยโอ้ยเหนื่อย แต่ละสาขาเนี่ยมี 10 กว่าโรงนะครับ ไปแล้วนะครับ ผมก็จะเอาป้ายพวกนี้เนี่ยมาออกแบบเป็นกระเป๋านะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ทำเพื่อขายก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำได้ติดต่อกับคุณหญิงชดช้อยนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอว่าไอ้ป้ายพวกนี้มันมีเหลือเยอะมาก น่าจะทำแจกเด็กนักเรียน เพราะว่าเด็กนักเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยไม่ค่อยมี กระเป๋าใช้ ก็ ทำแจกเด็กนักเรียน ก็ทำไปทั้งหมด สมาชิกของเด็กนักเรียนทั้งหมดเนี่ย 20,000 4,000 คนนะครับ ผมก็ทำแจกตอนนี้ขาดอีก 8,000 ใบนะครับ ก็แจกไป แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเลิกที่จะทำสินค้าตัวนั้นเนี่ยออกจำหน่าย เพราะว่าจะมีคนบริจาคเข้ามาเยอะมากกลัวข้อครหานะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ก็เจอพวกยางในนะครับยางในมอเตอร์ไซค์ยางในรถยนต์ยางในรถบรรทุกเต็มไปหมดนะครับ ก็น่าจะมาออกแบบเป็นวัสดุที่มันน่าสนใจนะครับ เพราะว่าผมต้องการก้าวข้าม ความที่คิดว่าก็แค่เอาวัสดุมาเย็บแล้วก็เป็นใบขึ้นมาแล้วก็มาขายก็พยายามออกแบบให้มันเข้าถึงกับความรู้สึกนะครับ คือมันต้องสวยงามด้วย มันมีทั้ง aesthetic มีถึงเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็ เลยออกแบบตัวนี้เป็นกระเป๋าของ business ที่มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรที่จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ยางรถบรรทุกเนี่ยจริงๆแล้วอย่าคิดว่ามันไร้ค่านะครับ คนแย่งกันนะครับ มันเป็นทองเลยนะครับ แล้วซึ่งมันมี layer หลาย layer layer นอกเนี่ย จีนจะมาแย่งซื้อมากเขา ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร แต่ว่ามีคนบอกว่าเขาไปสกัดเป็นน้ำมันได้นะครับ แล้วก็มีบางส่วน ก็ ในประเทศไทยก็เอาไปบดย่อย ซึ่งเราจะเห็นนะสนามในพวก indoor ครับที่สนามลู่วิ่ง นั่นเขาเอายางพวกนี้เนี่ยไปบดนะครับ ส่วน ด้านในเนี่ยก็จะมีชาวบ้านพวกโอท็อปเขาจะมาทำเป็น ถังขยะนะครับ ซึ่งราคามันไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ ผมก็มาออกแบบเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแจกันสำหรับใส่ร่ม ซึ่งทางยุโรปเนี่ยก็จะมีการมีฝนตกอยู่ตลอดทั้งปี ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างขายดี เพราะว่า แล้วก็ได้ราคามากกว่าเป็นถังขยะด้วย แล้วก็ไอเดียตัวนี้นะครับ ก็คือไอเดียผมได้มาจากของสัญลักษณ์รีไซเคิลนะครับ แล้วก็มีความคิดว่ารีไซเคิลคือ ทางออกในอนาคตนะครับ ก็เลยลองวาดลูกศรเล่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลูกศรมาติดกับสัญลักษณ์รีไซเคิลก็เลยกลายเป็นตัวนั้น ก็ยางที่ผมทำเนี่ยมันเหลือ ผมก็เลยเอาลอง die cut ขึ้นมาเป็นตัวนั้นมา แล้วก็ทำเอาไปแจกให้ทุกคนที่เราคิดว่าเขาสนใจลองต่อดูนะครับ มันเป็นตัวต่อ modular อย่างหนึ่งโอ้โหไปเร็วมาก เสร็จแล้วเนี่ยก็มีไอเดียทุกๆคนเนี่ยมาต่อกันนะครับ จากยางในรถยนต์เนี่ยก็ปรากฏว่ามีเด็กต่อด้วย แล้วก็กลัวว่าเขาจะเอาเข้าปากก็เลยเปลี่ยนวัสดุใหม่เป็นยางปกติ แล้วก็ ใช้สีจากถั่วเหลืองหรือ soy ink นะครับเข้ามาผสม ซึ่งต้องการป้องกันเกี่ยวกับเรื่อง การที่เด็กเอาเข้าปากไปได้นะครับ ก็ดีไซน์ต่างๆ ก็สามารถที่จะต่อแม้กระทั่งชิ้นเดียวก็ยังสามารถต่อได้นะครับ ส่วน กางเกงยีนนะครับ กางเกงยีนก็จะเป็นกางเกงยีนที่ผมเอามาออกแบบเป็นกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือเศษมันก็เหลือเศษเยอะมากเลยเป็นภูเขาเลยที่ผมเหลือผมก็คิดว่าจะเอายาไอ้พวกเศษยีนเนี่ยมาทำอะไรก็เริ่ม ต่อเพื่อมาเย็บต่อกันปรากฏว่า แล้วก็เอามาออกแบบเป็นกระเป๋าอีกปรากฏว่ามันก็เหลือเศษอีกเพราะจากการตัดเย็บมันก็จะเหลือเศษของเศษแต่เรามีความคิดว่าทำยังไงให้มันเป็น zero waste ก็เลยมาออกแบบเป็นวัสดุที่ทำจากเศษผ้านะครับเรียกว่า garmento board ที่สามารถเอามาทดแทนไม้ได้นะครับก็ ตัวนี้เนี่ยผมก็มีความคิดว่า ทุกอันเนี่ยผมจะต้องมานั่งเรียงผ้าตามความรู้สึกตาม feel ของผมเองซึ่งพอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันปรากฏว่า มัน mass ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมานั่งเรียงเราก็เลยต้องมานั่งคิดถึงเอาสองอย่างรวมกันคือการตัดเย็บกับ industrial มารวมกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ สามารถเข้าเล่วงเดือนได้ตัดเป็น ทดแทนไม้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ทนไฟหน่วงไฟนะครับมีการหน่วงไฟแล้วก็ทนน้ำทนความชื้นได้ดีนะครับมากกว่าพวก MDF นะครับ แล้วก็ พวกนี้เนี่ยผมจะต้องมานั่งเรียงผ้าเองนะครับ เนื่องจากว่าต้องการให้ได้ความรู้สึกผมก็เลยออกแบบให้เป็น pattern ให้ทุกคนที่เป็นลูกน้องเราเนี่ยเย็บได้แล้วก็เอามาทำได้ตามที่เราต้องการก็คือทำเหมือนระแนงไม้เลียนแบบระแนงไม้เลียนแบบการตัดเย็บงาน craft เสร็จแล้วเนี่ยเอามาอัดขึ้นมาเป็น pattern ของ งานไม้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นวัสดุทดแทนไม้ที่ทำจากเศษผ้าด้วยลวดลายต่างๆแล้วก็สามารถที่ custom made ที่ลูกค้าจะออกแบบ pattern ได้เองนะครับหรือแม้กระทั่ง โรงงานต่างๆข้ามเลยครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นพวกเศษแบงค์นะครับผมคงไม่ทายแล้วให้ บอกว่าอันนี้คือเศษแบงค์ข้างล่างคือแบงค์20ข้างบนเป็นแบงค์500กับแบงค์100แบงค์พันรวมกันนะครับซึ่งผมได้รับเชิญไปบรรยาย ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเขามีเศษแบงค์เยอะมากเนื่องจากว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยทุกคนใช้เงินอย่างไม่ถนอมคือ เอายัดใส่กางเกงบ้างลืมซักผ้าบ้างนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเข้าไป ย่อยนะครับทุกสัปดาห์เนี่ยจะมี2ตู้คอนเทนเนอร์40ฟุตเข้าไปย่อยทิ้งนะครับที่ผ่านมาก็คือเขาเผาทำลายนะครับก็เลยให้ผมมาลองคิดดูก็เลยเอามาทำเป็นวัสดุทดแทนไม้เหมือนกันนะครับซึ่ง ดีไซน์ว่า จะมีแบงค์ร้อยแบงค์500หรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่พอปรากฏว่าทดลองเสร็จแล้วกลับไปปรากฏว่าเขาเปลี่ยนหัวหน้า นะครับก็โปรเจกต์ทั้งหมดล้มหมดเลยนะครับก็ได้แต่มาบอกว่าให้ใช้เงินอย่างถนอม อย่าลืมในเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ใช้กระเป๋าสตางค์การใช้กระเป๋าสตางค์ก็ถือว่าเป็นการถนอมทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือเป็นพวกซองขนมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยซองลูกอมเนี่ยมันจะเหลือ กินเสร็จแล้วก็ทิ้งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยซองลูกอมพวกนั้นเนี่ย ผมจะเก็บไม่ได้หรอกแต่มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่า defect ในการพิมพ์ตรงนั้นเนี่ยจะเยอะมากนะครับแล้วก็ผมก็เลยเอามาทำ เป็นอัดอีกเจออะไรผมอัดหมดนะครับก็เอามาทำเป็นวัสดุอีกชนิดหนึ่งซึ่งมันดีอย่างหนึ่งคือมันลอยน้ำได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของพลาสติกนะครับแล้วก็ มีความเหนียวพอสมควรนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาก็คือว่าไอตัวกางเกงยีนหรือกาเบนโต้บอร์ดตัวนั้นเนี่ยฮะผมพัฒนาขึ้นมาเป็นกระเบื้องนะครับทำจากกางเกงยีนนะครับฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะปูพื้นหรือว่าทำ อยู่ในห้องน้ำซิงค์หรืออะไรได้เลยนะครับก็ ฝากพี่ๆที่อยู่สถาปนิกนะครับพิจารณา <laughs> ขายของด้วย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับ